สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้แม่ไอดาสิพามาอัปเดต สวนน้อยๆ อยู่ระเบียงบ้านเนาะพี่น้อง ข้างหลังระเบียงบ้าน นี่แม่ไอดาตัดคะน้า ตัดผักที่มันแก่แล้ว โละถิ่มแล้วก็ลงใหม่ ปลูกใหม่เรื่อยๆ เนาะพี่น้อง อยากมาอวดพี่น้องจ้า เพราะว่าแม่ดาภูมิใจหลายที่ได้ปลูกผักได้กินแล้วก็งามแฮงพี่น้อง เดี๋ยวแม่ดาสิพาไปชมสวน สวนน้อยๆ อยู่เทิงระเบียงของเฮาเนาะพี่น้องเนาะ นี่ผักคะน้ามันออกดอกพี่น้อง งามงาม บรรยากาศดีดีพี่น้อง ลมวอยๆ เย็นสบาย อากาศดีมื้อนี้พุ้นนะ ลม โอ้ เย็นชื่นใจพี่น้อง แม่ดาสิพาเบิ่งชมสวน เห็นบ่พี่น้อง สวนแม่ดา พุ้นนะ กำลังแตก กำลังงาม สิพาชมสวนหย่อมข้างล่างก่อนเนาะพี่น้อง อันนี้เป็นดอกไม้พี่น้อง จักเป็นดอกอีหยังบุนี่ กำลังสิออกเต็มเลย นี่ อันนี้ก็จะเป็นบักเขือ นี่บักเขือที่เหลือจากเอาลงไปข้างล่างพี่น้อง ตายเบิดเลย ช่วงเดือนที่แล้วเนาะ 2 เดือน นี่ที่เหลือพี่น้อง กำลังแตกออกงาม อันนี้ โอ้ย โอ้ย ด่างส้นเก้าอี้ อันนี้ก็แม่นบักแตงพี่น้อง บักแตงก็กำลังสิแตกออก ออกหน่วยแล้ว ติดหน่วยแล้วก็มีพี่น้อง มันกำลังงาม นี่อีกต้นหนึ่ง นี่ต้นบักแตง นี่เป็นหน่วยแล้วเด้พี่น้อง ก็เห็นบ่ ติดหน่วยแล้ว นี่ นี่หน่วยเพิ่นติดแล้ว อู้ ติดหลาย ต้นนี้ติดหลายหน่วยพี่น้อง นี่แม่นเบิดพี่น้อง หน่วยเพิ่น เห็นบ่ หน่วยน้อยๆ กำลังขึ้นเต็มเลย โอ้ย คือสิได้กินคักอยู่ดอกพี่น้อง นี่ทางพี้ก็คือกันพี่น้อง พี้ย่อยอยู่นี่ ไปเบิ่งหม่องนี้ นี่ สองหน่วย สามหน่วย สี่หน่วยพุ้นน่ะ อันนี้ก็คือกัน เอาลงไปข้างล่างก็ตายเบิด เหลือแค่นี้แหละ แต่ก็ปลูกใหม่อีกอยู่ในสวนนะพี่น้อง ด้านล่าง อันนี้ก็เบี้ยบักเขือ เพิ่งสิมางามตอนนี้ สิได้กินบ่พี่น้องว่า โอ้ย จักสิได้กินหรือบ่ได้กินดอก บักพริกนะ บักพริกเผ็ด นี่ บักพริกอันบ้านเฮาแม่พี่น้องเนี่ย บักพริกเขาอีหยังอะ จินดาแดงบ่ อันนี้เป็นต้นอิหยังนอ ต้น โอ้ คิดบ่ออกพี่น้อง เอามาซื้อมากินแล้วชำไว้ มันขึ้นพี่น้อง จั่งซี้ล่ะ กำลังแตกออกมา อันนี้ก็เป็นบักพริกคือกันพี่น้อง พริกจินดาแดงบ้านเฮาเนี่ย ของก็สิงามนี่แหละ ท่านได้กินบ่บุ อันนี้เป็นต้นมะเขือเทศ มะเขือเทศ มะเขือเทศแบบ เอ้ย หยังเขาเอิ้นมะเขือเทศพระราชินี คือบ้านเฮาหน่วยน้อยๆ นะพี่น้องนี่ ซื้อพันธุ์มันมายังต้นเดียวอีหลีพี่น้อง โอ้ย เนี่ยมันแตกออก งามงาม อันนี้ก็สิเป็นคะน้าพี่น้อง คะน้าก็เป็นผักอีตู่พี่น้อง กำลังสิแตกออกงาม แม่ดาตัดยอดมันออก อันนี้เป็นโหระพาฝรั่งดอกนี่ นี่ผักอีตู่แม่ดาได้หลายต้นอยู่พี่น้องพุ้นน่ะ เราจะแกงใส่เห็ด จักหน่อยเห็ดก็สิออกแล้วพี่น้อง สิได้เก็บเห็ดมาแกง ปีนี้มีผักอีตู่สดๆ ใส่คือสิแซ่บคัก นี่ขึ้นเบิ่งชั้นเทิงเนาะพี่น้อง ชั้นเทิง ชั้นเทิงก็นี่คะน้า รุ่นก่อน อันรุ่นที่สองพี่น้องกำลังงามอีกคือกัน อันนี้ก็เป็นกวางตุ้งไต้หวันกำลังงาม เด็ดกินไปแน่ กินไปนำ เบิดรุ่นแล้วก็หว่านใหม่พี่น้อง อันนี้คะน้าคือคะน้าที่แม่ดาตัดมันไปกินแล้วมันโป่ง มันแตกออกมาใหม่ งามงาม นี่ก็คะน้าคือกันพี่น้อง แม่ดาชอบกินคะน้าเลยปลูกหลาย พี่น้องเบิ่ง หมู่ให้อันผักบุ้งมา ถุงบักใหญ่หนึ่ง หว่านบ่ขึ้นพี่น้องนี่ ที่จริงมันปลูกง่ายๆ หว่านง่ายๆ ดีเนาะผักบุ้ง แต่แม่ดาบ่ขึ้นอีหลีนี่ ได้ต้นเดียวขอหลอ อันนี้ก็เป็นผักชีจีน ผักชีจีนงามๆ พี่น้องเบิ่ง โอ้ย อยากกินลาบเด้เนาะ ที่แซ่บคัก อันนี้ต้นสะลาลีพี่น้อง งามคือกันเนี่ย อยู่ระเบียง อันนี้ก็เป็นต้นตังโอฝรั่ง หอมๆ เนี่ย เขาไว้ใส่ต้มยำ เขาเอิ้นอีหยัง ซุป ฝรั่งใส่ซุป พี่น้องสิให้เบิ่งบักพริกต้นนี้ นี่บักพริกต้นนี้ ดกคักพี่น้องเบิ่ง หน่วยกำลังออกเต็มเลยพุ้น นี่พุ้น พี่น้องเบิ่ง หน่วยบักพริกทั้งนั้นเลยนี่ นั่นน่ะ กำลังออกดอกเต็มเลย อุ้ย ดกคักดกแน่ มันย้อนแสงให้จังได๋ ถ่ายไง นี่ หน่วยดก สันเทิงก็สิมาบักเขือ เบิ่ง เบิ่งหัวขิงไคแม่ไอดานะพี่น้อง ตะไคร้แม่พี่น้องแตกออกพุ้นน่ะ อุ้ย งามคักงามแน่ เบิ่ง น้อง อันนี้ก็เป็นมะเขือแหละพี่น้อง สองต้น พุ้นน่ะ ทางเทิง งามคักงามแน่ แม่ดาสิบ่เอาลงไปล่างแล้ว สิเก็บไว้นี่เลย อันนี้เป็นโหระพาฝรั่ง อันนี้เป็นอิหยังนอ สะระแหน่ สะระแหน่ฝรั่งที่มันมีสีม่วง สีขาว สีนั่นแหละพี่น้องเนี่ย หอมหอม พ่อไอดาเอาไว้มาต้มชากิน อันนี้ก็เป็นสตรอเบอรี่พี่น้อง สตรอเบอรี่ออกหน่วยแล้วนี่ สุกแล้วก็มีแต่ว่าหน่วยบ่ค่อยงามพี่น้อง เขาว่าปีแรกสิเป็นจั่งซี้แหละว่าซั่น หลายหน่วยอยู่เด้พี่น้อง นี่บักเขือต้นโปรดของแม่ไอดา ใหญ่กว่าหมู่ แม่ไอดาสิทะนุถนอมบำรุงดีๆ พี่น้องเบิ่ง เบิ่ง ใหญ่คักใหญ่แน่ สิได้กินแท้ๆ อันนี้ก็อีกต้นหนึ่ง สตรอเบอรี่ บ่ค่อยติดพี่น้อง ปีแรกเป็นจั่งซี้ เห็นบ่ นี่ ย่อยออกมา ไอดาเก็บกินแล้วก็มีหลายหน่วยอยู่พี่น้อง ห้อยคนเพิ่นตัดไปกิน นี่ อันนี้เป็นบักพริกอีกพี่น้อง พริกอีกต้นหนึ่งนี่ เบิ่ง เบิ่ง เบิ่งจั่งซี้ดีกว่า เออ มันย้อนแสงนี่ หน่วยบักใหญ่เลยพี่น้อง บักพริก เขาเอิ้นบักพริกอิหยัง พริกหยวกบ่พี่น้อง ที่ตำแจ่วแซ่บๆ เนี่ย ตำน้ำพริกหนุ่มไหม พริกหยวกเนาะพี่น้อง นี่ โอ้ย งามพี่น้อง เบิ่ง กำลังออกดอกเต็มเลย สิได้กินคักละพี่น้องเอ้ย นี่ล่ะพี่น้องสวน มีสวนหน่อยไว้ใส่ชมอยู่ระเบียงหน่อยหนึ่ง แล้วก็อยู่ข้างล่างหน่อยหนึ่ง โอ้ย แค่นี้ก็พอแล้วพี่น้อง ชีวิต แค่นี้ก็สวยหรูแล้วก็มีความสุขที่สุดแล้วแม่ดาพี่น้อง บ่เคยมีนำเขาจักเทื่อเนาะพี่น้อง ของก็มีนี่ก็มีความสุข บ้านน้อย บ้านน้อยร้อยรักพี่น้อง บ้านน้อยๆ มีสวนน้อยๆ เคยฝันเอาไว้ค่ะ ฝันไว้แน่ละพี่น้อง อยากมี เห็นคนอื่นเพิ่นปลูกผักปลูกหญ้า มีบ้านอยู่ โอ้ย ดีใจหลายพี่น้องเอ้ย แค่นี้ นี่ก็เป็นมุมกินกาแฟ มีโต๊ะกินกาแฟจักหน่อย เหลือนั่นก็เฮ็ดสวน แค่นี้ก็ โอ้ สุดยอดเนาะพี่น้องเนาะ เฮามีเท่าใดเฮาก็พอใจในสิ่งที่เฮามี ก็มีความสุขที่สุดแหละพี่น้อง พุ้นน่ะ คุณยายลาวดูแลสวนลาวอยู่ข้างล่าง งอกๆๆ อยู่ คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ เจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้า ขอบคุณทุกๆการรับชม ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ และทุกๆกำลังใจ สวัสดีจ้า